โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาติวแนวข้อสอบนะครับผมเรื่องของนิเวศวิทยานะครับบทนี้ก็ง่ายๆนะครับผมมีเรื่องของระบบนิเวศนะครับผมประชากรแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ในสิ่งมีชีวิต ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาดูเรื่องของประชากรนะครับ ข้อแรกเนาะโอเคครับ ข้อแรกเขาบอกว่านะครับผมนักวิทยาศาสตร์นะครับ ศึกษาประชากรทากบกนะครับผม ก็ Geomalacus นะครับ maculosus ชื่ออะไรก็ ช่างมันเถอะเนาะแล้วก็ ที่พบในทวีปยุโรปนะครับผมโดยพบในสวนสนเนี่ยที่มีต้นสนขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็พบในพื้นที่เปิดโล่งที่มีพุ่มไม้กับหญ้ามากนะครับผมโอเค เขาศึกษาประชากรทากบกในสวนสนนะครับผมแล้วก็ในพื้นที่เปิดโล่งเนาะสองพื้นที่ โดยเขาเนี่ยวางแผนเก็บข้อมูลประชากรทากบกด้วยการทำเครื่องหมายจับซ้ำนะครับ ทำเครื่องหมายแล้วก็จับซ้ำเนาะวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ เขาจะ ทำการทำเครื่องหมายที่สัตว์ชนิดหนึ่งก็ทำการปล่อยไป จากนั้นก็จับมาแล้วก็จะมาทำการคำนวณหาขนาดประชากรโดยประมาณ แล้วก็สามารถนำไปคำนวณหาความหนาแน่นประชากรได้นะครับ เขาบอกว่าจับทากบกมาทำเครื่องหมายด้วยการแต้มสีแล้วก็ปล่อยนะครับ เดือนแรกเนี่ยเขาจับทากบกมาทำเครื่องหมายนะครับผมในสวนสนเนี่ยจับได้ 46 ตัว แล้วก็ในพื้นที่เปิดโล่งเนี่ย35 ตัวนะครับ จากนั้นปล่อยทากกลับเข้าไปในบริเวณทั้งสอง อีก 1 เดือนต่อมาก็จับมานับอีกครั้งได้ผลตารางนะครับ โอเค เรามาสรุปข้อมูลที่โจทย์ให้มากันก่อนเนาะ ในเดือนแรกนะครับผม เขา จับในบริเวณสวนสนนะครับ สวนแล้วก็พื้นที่โล่งแล้วกันเนาะ ย่อเอาเนาะ ในสวนสนเนี่ยจับมาทำเครื่องหมายนะครับผมในการแต้มสีนะครับผม ให้เป็น mark 1แล้วกันเนาะ จับทำเครื่องหมาย แต้มสีนะครับผมในสวนสนเนี่ย 46 ตัว แล้วก็ในบริเวณของพื้นที่เปิดโล่งเนี่ย 35 ตัวนะครับ โอเค ทีนี้ตารางเขาก็ให้เป็นข้อมูลมานะครับ ตารางนี้เป็นของตารางของอีกเดือนหนึ่งต่อมาก็คือเป็นเดือนที่2เนาะ ก็คือผ่านไป 1 เดือนเนี่ยเขาก็จับทากบกมาศึกษาอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่า ก็ได้ทากบกนะครับผมที่มีเครื่องหมายเนี่ย23 ตัว แล้วก็ ในพื้นที่เปิดโล่งเนี่ย21 ตัวก็คือ ตามนี้นะครับผม ซึ่งก็จะได้จำนวนทากบกที่ไม่มีเครื่องหมายมาด้วยนะครับผม แล้วก็ มีข้อมูลขนาดประชากรซึ่งเขาไม่ได้ให้มานะครับผม แล้วก็ข้อมูลความหนาแน่นที่ในบริเวณสวนสนเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลในตารางที่เขาไม่ได้ให้มากันว่าจะหายังไงนะครับผม เขาให้เราหาขนาดประชากรของทั้งในสวนสนแล้วก็พื้นที่เปิดโล่งนะครับผม ถ้าใครจำได้นะครับ สูตรหาขนาดประชากรนะครับ P นะครับผมขนาดประชากรเท่ากับ M1 ก็คือ จับทำเครื่องหมายครั้งที่1นะครับผมคูณด้วย T2 นะครับผมก็คือ จำนวนตัวที่จับมาทั้งหมดในครั้งที่2แล้วก็หารด้วย M2 ก็คือจำนวนตัวที่มีเครื่องหมายแต้มสี ที่จับมาในครั้งที่2นะครับผมโอเคเราใช้สูตรนี้เนาะ ชึบชึบขอตีตารางไว้แป๊บ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูครับเราจะมาหาขนาดประชากรของสวนสนก่อนอันดับแรกนะครับผม หาขนาดประชากรนะครับ หาขนาด ประชากรนะครับผม ในสวนสนแล้วก็ในพื้นที่โล่งนะครับ จากสูตรนะครับผม P เท่ากับ M1 ก็คือมาร์คครั้งที่ 1 ของสวนสนคือ 46 ถูกไหมครับ แล้วก็ T2 คือจับมาทั้งหมด เขาไม่ได้บอกว่าจับมาทั้งหมดกี่ตัวนะครับผม แต่เราสามารถหาได้จากการนำเอาจำนวนทากบกที่มีเครื่องหมายแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายเนี่ยมาบวกกันนะครับผม ซึ่งจำนวนตัวที่จับมาทั้งหมดในสวนสนเนี่ยก็จะเท่ากับ 23บวก19 ก็คือเท่ากับ 42 ตัวนะครับ แล้วก็ในพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยเท่ากับจับมา 30 ตัว ตัวนี้เป็น T2 นะครับผม โอเค 42 นะครับผมในสวนสนเนี่ยมีเครื่องหมายครั้งที่ 2 ที่จับมาก็คือ M2 เนี่ยเท่ากับ 23 นะครับ อันนี้เป็น M2 เนาะ 23 นะครับผม ตัดเลยครับ 2 2 42คูณ2ได้ 84 แสดงว่าขนาดประชากรของตัวของทากบกในสวนสนเนี่ยเท่ากับ 84 ตัวนะครับผมในเดือนที่ 2 เนาะ โอเค ส่วนในพื้นที่โล่งก็หาเหมือนกันครับ P นะครับผมเท่ากับ M1 ก็คือตัวของมาร์คครั้งที่ 1 ก็คือ 35 ตัวถูกไหมครับ คูณด้วย T2 ก็คือจับมาทั้งหมด 30 ตัวนะครับผม แล้วก็ M2 นะครับผมก็คือจำนวนที่มีเครื่องหมายครั้งที่ 2 นะครับผมมี 21 ตัวนะครับ โอเคคำนวณออกมาแล้วจะได้ 50 ตัวนะครับ โอเค แล้วก็มาเติมไว้ขนาดประชากรเป็น 50 นะครับผม โอเค แล้วก็สรุปได้แล้วว่าขนาดประชากรของสวนสนเนี่ยมี 84 ตัวนะครับผม แล้วก็พื้นที่เปิดโล่งเนี่ยมี 50 ตัว ทีนี้เราเหลือความหนาแน่นของประชากรในสวนสนที่เรายังไม่ทราบนะครับว่ามีกี่ตัวต่อตารางเมตร ความหนาแน่นเนี่ยสามารถหาได้จากการนำเอาขนาดประชากรนะครับผม หารด้วยพื้นที่ที่เราศึกษานะครับ ซึ่งในบริเวณสวนสนเนี่ยก็มีขนาดประชากรนะครับผมเป็น 84 เนาะ พื้นที่ก็คือ 4 ตารางเมตรนะครับ คำนวณออกมาแล้วได้ 21 ตัวต่อตารางเมตรนะครับผม โอเค ทีนี้เราทราบข้อมูลแล้ว ที่เราหามาทั้งหมดเนาะ เราทราบข้อมูลแล้วว่ามีอะไรยังไงตัวบ้างเนาะ ทีนี้เราไปตอบแบบเลือกตอบเชิงซ้อนกันครับ ข้อนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากท้ายบทสสวทเนาะ เอามาทำให้เป็นแบบเลือกตอบเชิงซ้อน แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเลขกันนิดหน่อยให้มันลงตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตอบอะไรกันบ้างนะครับ ข้อ 1.1 นะครับผม เขาบอกว่าขนาดประชากรโดยประมาณนะครับผมของทากบกในสวนสนเนี่ยมากกว่าในพื้นที่เปิดโล่งนะครับผมก็ 84 นะครับผมมากกว่า 50 อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ตอบใช่ 1.2 บอกว่าหากศึกษาต่อในเดือนที่ 3 นะครับผมก็คืออันนี้เป็นเดือนที่ 2 ใช่ปะพอเขารู้แล้วขนาดประชากรสวนสนเท่านี้ พื้นที่เปิดโล่งเท่านี้ เขาก็ทำการปล่อยไปครับ แล้วก็จับมาอีกรอบหนึ่งในเดือนที่ 3 ถัดไป แล้วก็มาดูตัวที่มันมีเครื่องหมาย ปรากฏว่าจับมา 40 ตัวนะครับผม แต่พบที่มีเครื่องหมายเพียง 10 ตัว ก็คือพบตัวที่มีเครื่องหมายเนี่ยน้อยลงนะครับผม โอเค เขาบอกว่าแสดงว่าขนาดประชากรของทากบกในสวนสนเนี่ยลดลงนะครับผม โอเค เรามาคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้แป๊บนึงเนาะ ชึบ ชึบ โอเค มาคำนวณหาขนาดประชากรของเดือนที่ 3 นะครับที่จับมาเนาะ M1 ก็คือ mark ครั้งที่ 1 นะครับ mark ไป 46 ตัวเหมือนเดิมเนาะในสวนสนเนาะทีนี้จับมานะครับผมจับมา 40 ตัวก็คือ T2 นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายแค่ 10 ตัวนะครับผม 10 4 40 นะครับผม46คูณ4 46คูณ4 46คูณ4ก็ได้ 184 ตัวนะครับ ก็คือขนาดประชากรเนี่ย 184 ตัวจากเดิมเนี่ย 84 เพิ่มมา 184 ถือว่าลดลงไหมครับ ไม่ได้ลดลงนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับผมตอบไม่ใช่นะครับ 1.3 บอกว่าความหนาแน่นของประชากรทากบกในบริเวณพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยน้อยกว่าในสวนสนอยู่ 8.5 ตัวต่อตารางเมตรนะครับ ความหนาแน่นนะครับผมสวนสน 21 นะครับผมลบด้วย 12.5 นะครับ ได้เท่าไหร่เนาะ อันนี้เหลือ 20 นะครับผมอันนี้เป็น 15 20ลบ12เหลือ8นะครับผมได้ 8.5 ก็คือถูกต้องนะครับน้อยกว่าแล้วก็เป็น 8.5 ตัวต่อตารางเมตรก็ตอบใช่นะครับผมดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็ ตอบเลยนะครับตอบใช่นะครับผมไม่ใช่แล้วก็ใช่นั่นเองครับ ก็อย่าลืมกลับไปจำสูตรนี้นะครับผมเวลาหาเรื่องของประชากรอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราสามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขที่สามารถหารกันลงตัวเนาะสมมุติว่าครั้งแรกเนี่ย สมมุติว่าครั้งแรกเนาะ mark 1 mark 1มา mark ไป50ตัวนะครับผม ครั้งที่2เนี่ย ครั้งที่2นะครับผมอันนี้ครั้งแรกเนาะอันนี้ครั้งที่2ปรากฏว่า mark เนี่ย จับรวมอันนี้จับรวมนะครับ ปรากฏว่าครั้งที่2เนี่ยจับมาทั้งหมด100ตัวนะครับผมแต่ว่าเจอมีเครื่องหมายครั้งที่2เนี่ยแค่25ตัวนะครับผมแสดงว่า25เนี่ยต้องคูณ2ถึงจะเป็น50ถูกไหมครับแสดงว่าจับรวม ในครั้งที่1เนี่ยก็ต้องคูณ2เหมือนกันถูกไหม ก็จะประมาณประชากรได้ประมาณ200ตัวถ้าใช้สูตรP ก็จะเป็น P เท่ากับ M1 ก็คือ50นะครับผม คูณกับจับรวมของ ครั้งที่2ก็คือ T2 ก็คือ100นะครับผมแล้วก็หารด้วย mark ครั้งที่2คือ25 25 2 50ก็เป็น200ก็เท่ากันนะครับ ก็สามารถเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้อะไรง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อ1ข้อนี้ครับผมโอเคครับ